ครับเราอยู่ เปลี่ยนเสียงนิดนึงครับ เราจะมา cast เกม GTA san กันนะครับผม
สอนเรียกพวก
ขอเงียบนิดนึงนะครับ เราจะมา สอนเรียกพวกกันนะครับ
นี่ฮะนี่เอาไว้ตัวนี้ เสียงมันดังปั๊บนิดนึงนะครับ เพื่อนผมกวนครับ เข้าเซฟนี้ ก็คุยว่าคุยในตอนนี้
โอเคครับเข้ามาแล้วครับ
สวัสดีผู้อยู่ห้องน้ำ
เพื่อนผมที่เจ้าเป็นเจ้าของ channel นะครับ ก็ให้ผมมา cast แทนนะครับ อย่างนั้นจัดไป คือทะลุช่องเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนเรียกพวกนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเราไปหาพวกตัวเองก่อนครับ ผมมา cast ในห้องน้ำนะครับ เพื่อนเปิดเพลงดัง เดี๋ยว ผมขอเสกรถมาก่อนนะครับ เนี่ยรถนี้เลยครับ
ปีนเนี่ย
รถนี้เลยครับ เราไปก่อนอื่นเราก็ไปหาพวกเพื่อนเราก่อนเลยนะครับ
ลงสูตรแก๊งก่อนดิไอ้สัส
เอ้ยอะไรนะเสกเพื่อนมาก่อนบ่
เออ
นะครับ เจ้าของอันนี้รู้ดีครับ เนี่ยเรียกพวกมาก่อนครับ
ทำให้
โอเค แก๊งเสื้อม่วงตาย
ยิง
มึงตายเอ้า
ยิงตรงนี้ไอ้สัส
แก๊งเสื้อม่วงไอ้สัตว์ มึงเจอคุณแห่ไอ้น้อง มึงอะไรไอ้สัตว์
ยิงแม่
ปะเราไปหาพวกเราต่อ เดี๋ยวพอผมเห็นพวกเดี๋ยวผมจะอัดต่อไปนะครับ เราเจอแก๊งเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรากดไปที่ตัวมัน แล้วกดที่กำปั้นนี่ครับ แล้วก็กดตรงลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ ด้านบนอ่ะตรงนี้มันก็จะตามเรามาครับดูครับ เวลาเราขึ้นรถครับ
วันนี้มาสอนแค่นี้นะครับ
มันเอ้ยเดี๋ยวยังไม่จบเราก็ขึ้นมาเลยครับ แล้วเราก็ มันก็จะไปกับเราครับ เดี๋ยวครับ ผมมีอะไรต้องล้างแค้น ไอ้พวกแก๊งเสื้อดำเสื้อม่วงมึงตาย กูมากับลูกพี่ใหญ่ไม่ใช่
พอแล้วครับไอ้สัส เดี๋ยวอัพโหลดนานเด้อระวัง
เดี๋ยวเราเจอพวกเยอะไอสัตว์ออกพีษ
มึงจะได้ดูช้าเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับหยุดแค่นี้แหละครับ
เอ้ยอัพโหลดแป๊บเดียวไอ้น้อง คือ
หยุดคลิปก่อนดิ
ผมแป๊บนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปตีมันหรอกแก๊งเสื้อม่วงอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่อยากจะโม้คนเก่งเขาไม่โม้จบคลิปเพียงเท่านี้